สวัสดีครับ ที่นี่ร้านจูนบิ๊กไบค์มือ 2 จากจังหวัดพะเยาครับ วันนี้เรามีรถมานำเสนอ 1 คันครับ จากค่ายยักษ์เขียวนะครับ คันนี้เป็น Kawasaki Z900 สีแดง เทาดำเป็นตัว SE ตัวพิเศษนะครับ ตัวนี้นะ คันนี้ก็เป็น 900 คันแรกของร้านนะครับ ก็คือมีรุ่นน้อง อยู่น่านนะครับ เขาจะไปออกรถยนต์นะครับ ก็เลย ขายให้กับทางร้านนะครับ ก็คันนี้ปิดเล่มได้เล่มมาครบหมดแล้วพร้อมจัดไฟแนนซ์แล้วครับ คันนี้นะคันนี้ได้ทำการเปลี่ยนยาง คู่ใหม่ให้นะเป็น Dunlop Alpha 14 นะครับ แล้วก็ มี service ให้อีกหลายชิ้นนะครับ ก็คือ มีกรอง น้ำมันเครื่องศูนย์คาวาซากินะครับ น้ำมันเครื่องโมตุน flushing น้ำมันเครื่อง กรองอากาศเฮอริเคนแล้วก็ เปลี่ยนน้ำมันเบรก Brembo หน้าหลังนะครับ แล้วก็ล้างปั๊มให้เรียบร้อยนะครับ ก็คือรถมันวิ่งมา 20,000 กว่ากิโลแล้วนะครับ 24,000 นะครับ ก็เลยจะทำให้ครบๆนะลูกค้าซื้อไปก็เอาไปใช้งานเลยนะ ไม่ต้องไปซ่อมไปเสียตังค์จอดร้าน เสียเวลาจอดร้านนะครับ ก็ซื้อไปใช้งานเลยนะ คันนี้ก็เป็นตัว 900 ซีซีนะครับ ของแต่งก็จะมีกระจก ปลายแฮนด์ ชิวหน้า กันล้มนี่มาจากโรงงานละ แล้วก็มี crash bar ทำสีใหม่เรียบร้อยนะครับ ก็คือมีรอยล้มแปะมาหน่อยนึงนะครับ ก็ไม่ถือว่า ไม่มีผลต่อการขับขี่แน่นอนนะครับ รอยล้มแปะนิดเดียวนะครับ ดูทำสีก้อนเนียนตาเหมือนเดิมครับ แล้วก็มีเบาะแต่งของทาง l e s Line Shop นะครับ ตัวเนี้ย ผมช่วยเขาออกแบบนะก็คือผมอยากได้ ป้ายร้านมาติดตรงนี้นะครับ แล้วก็ตรงนี้เป็นสีทอง แล้วก็ตรงนี้เป็น Z900 นะ อันนี้เป็นสัญลักษณ์ Z นะครับ ก็ดูสวยขึ้นเยอะเลยนะ พอได้เบาะใหม่นะ เพราะว่าเบาะเดิมเป็นสีขาวดำนะครับ ผมก็เปลี่ยนเป็นสีดำแดง ตัดทองตัดตัวหนังสือเล็กๆน้อยๆนะ โอเค เดี๋ยวพามาชม รถชัดๆ รอบคันรถอีกทีหนึ่งนะครับ มา พามาชมรอบคันอีกทีหนึ่งนะครับ แดดไม่ค่อยจะมีนะเพื่อน สภาพอากาศ ครึ้มๆฝนจะตกนะครับ แต่ดูบรรยากาศตรงนู้นนะตรงภูเขาอะไรพวกนี้นะ โอ้ยเหมาะมาก เหมาะกับการออกเที่ยว หน้าฝนเนี่ยคนออกเยอะนะครับ หน้าร้อนไม่เท่าไหร่นะมันร้อนขับรถยากนะหน้าฝนกับหน้าหนาวเนี่ย <laughs> หาเรื่องออกบ่อยนะครับZ900 นะครับ เป็นโช้คสีทองนะครับ ตัวนี้นะฮะ ของแต่งก็ไม่ได้มีเวอร์วังอะไรนะ มีท่อ SC ตัดแคทเรียบร้อย ไฟออกนะครับ <laughs> มีระเบิดท่อแน่นอนนะครับ เป็นสีแดงนะครับ เดี๋ยวมาไล่ตั้งแต่ข้างหน้าดีกว่าเนาะให้เห็นชัดๆระดับ 4K นะครับ ผ่านทางช่อง YouTube นะครับ นี่นะฮะ นี่นะครับยางใหม่นะครับ Dunlop Alpha 14 นะครับ ใช้ได้นานๆนะครับ 1 ปีขึ้นไปอ่ะได้แน่นอนนะครับ หรือ 5,000 6,000 กิโลเนี่ยเหลือๆ ใช้ได้แน่นอนหนึบๆแบนโค้งเนี่ยคือตัวเนี้ยมันครึ่งสนามครึ่งถนนนะครับ แบนโค้งเนี่ยผมบอกเลยว่ามีพักเท้าขูดพื้นอ่ะถ้าได้ถนนแจ่มๆหน่อยนะ พื้น track ดีๆ อย่างเงี้ยนะ ตัวนี้เป็น crash bar นะครับ ดูผมทำสีให้นะครับ นี่ ทำสีแดง2กระป๋องเลยนะ แล้วก็แลกเกอร์อีกข้างละกระป๋องอ่ะหนาๆเลยนะ ผมบอกเลยหนาๆนะ โดนหินโดนอะไรนี่คือยากที่จะเป็นรอย นี่นะโช้คหลังนะครับ สีขาวนะครับ ยางหลังใหม่ๆนะครับ ผ้าเบรกหลังเปลี่ยนเป็น Nexter ตัว1,000อ่ะ ประมาณ1,000คู่หนึ่งเนี่ย Nexter ตัวนี้หนาๆเลยนะ จังหวัดน่านก็คือจะใช้เบรกเยอะหน่อยนึงนะครับ เพราะว่าเป็นดอยเป็นอะไรพวกนี้เยอะ น้องก็จะใช้เยอะผ้าเบรกก็จะหมดไวยางที่ติดรถก็หมดไปละเรียบร้อยนะครับ 24,000 นะครับ แต่ตัวนี้เป็นตัวยาง soft นะครับ ขับหนึบขับดียิ่งร้อนๆเนี่ยมาเลยนะครับ หมดขอบแน่นอนนะครับ ดูนะ นี่นะครับ โซ่สเตอร์ฮะล้างทำความสะอาดให้อย่างดีนะครับ ค่อยๆดูไปนะครับ ช้าๆนะครับ ดูเบาะนะครับ เดี๋ยวเบาะเดี๋ยวมาพาชม ดูล่างๆก่อนนะครับ เครื่องยนต์นะครับช่ำๆนะครับ เดิมโรงงานนะครับ ไม่เคยแกะทำอะไรทั้งใดๆทั้งสิ้นนะครับ ตอนนี้นะครับก็คือยังไม่ได้เปลี่ยนกรองอากาศกรองน้ำมันเครื่องยังไม่ได้ service อ่ะ เปลี่ยนแค่ยางเฉยๆนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวทำคลิปเสร็จทำคลิปรีวิวเสร็จก็จะไปทำคลิป service ต่อนะครับ นี่นะฮะ น่าจะดุๆหน่อยนะคันใหญ่เลยนะ แต่ผมบอกเลยขับง่ายนะครับ คือคนส่วนสูงแค่150ต้นๆก็ขับได้นะครับ ผมบอกเลยหนึ่งคือเบาะมันต่ำนะครับศูนย์ถ่วงมันต่ำนะครับแฮนด์คือมันแฮนด์จะสูง แต่ดูทรงเนี้ยก็คือเหมือนมันจะหมอบมันไม่หมอบนะ ผมบอกเลยมันไม่หมอบมันไม่เหมือน Z1000 กับ Z800 นะครับ อันนี้มาคนละแนวเลยนะ Z1000 กับ Z800 คือเบาะสูงก็หมอบเลยนะ อันนี้ไม่หมอบ อันนี้ขับแบบ Naked Touring ชัดๆ ขับสบายนะครับ ผมบอกเลยขับสบายนะครับ มาดูชุดสีถังน้ำมันนะครับ ไอตัวนี้มีเสียบชาร์จแบตด้วยนะ นี่เห็นไหม ตัวนี้มีเสียบชาร์จแบตด้วยนะ กุญแจมีให้2ดอกนะครับ นี่ดูถังน้ำมัน ถังน้ำมันมีตำหนินิดนึงนะครับ นี่ นิดเดียวนี่ให้เห็นเลยนะ โดนหินนะครับ บอกแค่นี้เลยโดนหิน ขับตามตูดกันนะไม่มีบ้างนะครับ โดนหินงั้นเขาไม่ให้ใส่กาดหม้อน้ำนะครับ เนี่ยแหละขับตามตูดกันโดนหม้อน้ำหม้อน้ำรั่วเนี่ย เปลี่ยนหม้อน้ำเลยนะ ที่ให้ใส่กาดหม้อน้ำเพราะอย่างนี้แหละ ขับตูดตามตูดกันนะครับ ดูเบาะนะครับ นี่เป็นชื่อของทางร้านเลยนะ PeeJun BIGBIKE นะครับ อย่างเท่แจ่มไหมล่ะ เนี่ยหม้อกาดหม้อน้ำที่เขาเอาปิดฝั่งนี้นะ เนี่ยถ้าเกิดเฉียวปุ๊บ เฉียวตรงนี้เนาะ เฉียวปุ๊บรั่วปุ๊บขับต่อไม่ได้นะ จบข่าวนะ อันนี้เป็นหน้าเครื่องนะครับ นี่เป็นคอท่อนะครับ ล้างถอดมาล้างแล้ว เพราะว่าผมทำการถอดแล้วก็มาตัดแคตตาลิติกออก แล้วก็เชื่อมใหม่นะครับ ท่อก็ได้ทรงสวยแล้วนะ ดูนะ มันจะขนาดแนบกับตัวรถนะครับ ขนาดแนบกับตัวรถแล้วก็ขึ้นชี้โด่งเลยนะครับ ตัว Z ตัว Naked ก็ต้องชี้โด่งอย่างนี้แหละ สวยนะครับ วนหลายๆรอบหน่อย เดี๋ยวมาสตาร์ทฟังเสียงเครื่องยนต์กันนิดนึงนะ ใหม่มากเลยนะ นี่ขนาดวิ่งมา 20,000 กว่าโลนะ ที่จริงก็ไม่ได้สนใจอะไรนะ รุ่นนี้ไม่เคยเอาคิดจะเข้ามา ส่วนมากจะชอบ MT-09 นะครับ แต่ 09 มี quickshifter ตัวเนี้ย quickshifter ของ ECU ก็ 3,000 กว่าบาทเอง ถ้าซื้อมาใส่ก็จบแล้วนะ 2 way นะครับ ก็คือขึ้นลงนะครับ มีทั้ง up และ down นะครับ ของ ECU Shop นะครับ ถ้าอยากจะให้ติดตั้งเพิ่มก็บอกได้นะ เดี๋ยวสั่งมาแล้วก็เดี๋ยวให้ร้านพี่ใหญ่ P&D Motorsport ติดตั้งให้นะครับ จบๆนะครับ แพงหน่อยแต่จบนะครับ มาฟังเสียงกันหน่อยนึงนะครับ แป๊บหนึ่งนะ มาฟังเสียงนิดนึงนะ โอเค ตั้งกล้องก่อน สตาร์ทวอร์มเครื่องก่อนนะ สตาร์ทวอร์มเครื่องสักแป๊บหนึ่งนะ เดี๋ยวรอรอบเครื่องมัน ลดลงหน่อยนึงนะครับ นี่ พอแล้วพอแล้ว <laughs> ระเบิดท่อนะระเบิดท่อ ไอ้ที่มันดังเสียงเหมือนเหล็กนะครับคือตัวนี้ <laughs> ตัวนี้สั่นนะครับ เสียงเร้าใจมากอ่ะ อันนี้มาดูไฟฉุกเฉินออกนะครับ สวยงาม แล้วก็ด้านหลังมีด้วยนะ นี่เห็นไหม อันนี้ด้านหลังเป็นตาแมวนะครับ เรียบร้อยนะครับ เจ้าของเดิมเขาติดตั้งมาให้เรียบร้อยนะครับ เฮ้ยแดดมาว่ะ เฮ้ยแดดมา <laughs> เอาส่องสว่างหน่อยนึงลูกค้าจะได้เห็นชัดขึ้นอีกนิดนึงนะครับ มีแดดมาแล้วนะ จะได้เห็นสีชัดๆ ใครดูถึงตรงนี้ต้องสนใจแน่นอนนะ <laughs> ใครดูถึงตอนนี้นะ ตอนนี้แดดออก 12 นาทีนะ ต้องสนใจแน่นอนนะ โอเค โอเค อ้าว หายไปแล้วแดด <laughs> โอเค มาดับเครื่องแล้วคุยให้ฟังอีกทีนึงนะ คันนี้นะครับ คันนี้ผมเปิดราคาที่ 195,000 นะครับ ราคานี้พร้อมส่งฟรีถึงหน้าบ้านนะครับ พร้อมรับประกันหลังการขายทั้งระบบเครื่องยนต์แล้วก็แบตเตอรี่ให้ 1 เดือนหรือ 3,000 กิโลนะครับ ก็คือภายใน 1 เดือนนะครับให้เต็มที่เลย ให้รู้ว่ารถมีปัญหาอะไรจะได้แก้ไขให้นะครับทั้งที่ระบบเครื่องยนต์กับแบตเตอรี่นะสองอย่างนี้นะ ส่วนอื่นไม่ได้รับประกันอย่างเช่นซีลโช้คมันไปแตกทีหลังนี่ก็คือบางทีมันอยู่ที่เราขับนะครับ ขับลงหลุมลงบ่ออะไรพวกนี้มันก็แตกได้นะ อย่าว่าแต่ Z900 S 1000ยังเป็นมาแล้วนะครับ S 1000 ZX10 นี่คือยิ่งไปใหญ่เลยตัวนั้นคือเป็นตัว S Replica นะครับ ก็คือลงหลุมลงบ่อทีนึงมันสะเทือนเยอะนะครับ มันแข็งอยู่แล้วนะ มันอัดแน่นอยู่แล้ว ประมาณนี้นะครับ ถ้าจัดไฟแนนซ์ก็คือฟรีดาวน์ไม่ต้องใช้เงินออกสักบาทเลยนะเพื่อนๆ ไม่ต้องใช้เงินออกสักบาท ถ้าเกิดลูกค้าอยาก จะดาวน์ก็คิดเป็นเงินมัดจำ คันนี้จัดไฟแนนซ์อยู่ที่ 199,000 บาท พร้อมค่าดำเนินการทั้งหมดทุกอย่างนะครับ ถ้าเป็นเงินผ่อนจะแพงกว่าเงินสดมา 4,000 นะครับ คันนี้นะสำหรับคันนี้นะ ก็ท่านใดสนใจสอบถามได้ที่เบอร์ 0863711307 ส่วนตารางผ่อนเดี๋ยวผมจะลงไว้ใต้คลิปนะ ใครดูมาถึงตรงนี้ก็กดดูใต้คลิปได้เลยนะครับ ช่องทางการติดต่อมีให้ครบหมดเลยนะครับ พร้อมส่งฟรีถึงหน้าบ้าน Z900 ปี 2019 นะครับ ไว้เจอกันคลิปหน้าครับ บ๊ายบาย
บ๊ายบายวัยรุ่นบ๊ายบาย